จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากจะมีธรรมชาติที่สวยงาม ผสมผสานกับวัฒนธรรมล้านนา และสีสันของความร่วมสมัยอย่างลงตัว เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก ปีละหลายล้านคน และเราจะรออะไรกันล่ะครับ ไปกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงใหม่
เราอยู่ที่ภูพิงราชนิเวศน์นะจ๊ะ
แต่เดี๋ยวที่ที่เราจะไปวันนี้เราก็จะเจ็บนิดนึง
เพราะว่า
ขุนช่างเคียน
โอ้ย
จริงๆ แล้วขุนช่างเคียนสามารถไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ หากนักท่องเที่ยวขึ้นไปในช่วงที่ดอกนางพญาเสือโคร่งยังไม่บาน ก็จะได้ชื่นชมกับไร่กาแฟ ลิ้มรสกาแฟอาราบิก้าที่มีรสชาติหอมอร่อย นั่งชิลเพลินๆที่ร้านกาแฟเล็กๆ ชมความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติป่าเขา ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย
อีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวนะคะที่อยู่ในบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีวิจัยเกษตรที่สูงขุนช่างเคียนครับผม ซึ่งสถานที่ที่ถือว่าทิวทัศน์สวย
ใกล้ชิดธรรมชาติ
ใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็เหมือนกับอยู่ต่างประเทศเลยพี่สอง
ความโดดเด่นของที่นี่เนี่ยก็คือ
ต้นพญาเสือโคร่ง
แล้วเราก็มี mission สำคัญด้วยค่ะน้องเวฟ เราจะต้องถ่ายรูปกับต้นพญาเสือโคร่งนะคะ ให้ได้ทั้งหมด 10 รูปนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปกันดีกว่า
ก็เชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวแบบอนุรักษ์
ครับผม
ธรรมชาติชมพญาเสือโคร่ง
ที่สถานีวิจัยที่สูงครับผมขุนช่างเคียน
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
จากการที่บ้านขุนช่างเคียนมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,400 เมตร เมล็ดกาแฟแบบ honey process ของขุนช่างเคียน คือแชมเปี้ยนอันดับหนึ่งเมล็ดกาแฟแห่งประเทศไทยในปี 2019 ที่ถูกประมูลไปถึงกิโลกรัมละ 35,000 บาท จากไร่ของพี่ชาตรีแซ่ย่าง นั่นคือจุดเริ่มต้นของนักเดินทางสู่ยอดดอยขุนช่างเคียนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ขุนช่างเคี่ยนค่ะ และเราอยู่กับพี่ชาตรีนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกาแฟ
เกินไปหน่อย
เกินไปหน่อย
คนทำกาแฟ คนทำกาแฟ
เป็นคนทำกาแฟของที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เรามาลองกาแฟไทยสไตล์ขุนช่างเคี่ยน เริ่มเกิดคำถามค่ะว่า
ครับพี่สอง
มีสาเหตุอะไรที่คนจะต้องเดินทางไกลมาทานกาแฟที่ขุนช่างเคี่ยนคะพี่ชาตรี
ที่อื่นไม่มี
ที่อื่นไม่มี ยังไงคะมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะ
ก็มันเป็นเวลาที่เราวิ่งตามหาอะไรบางอย่างที่มันดูไม่ได้ต้องการคำตอบว่าผมมาที่นี่เพื่ออะไร แต่เรากำลังใช้ชีวิตแบบจากกินกาแฟแอร์เย็นเอาแอร์ธรรมชาติบ้างดีไหม
ใช่
แล้วกาแฟบางตัวที่เนี่ยมันก็ผมก็ไว้เสิร์ฟแค่ที่นี่
ที่นี่เป็นกาแฟพันธุ์อะไรนะคะพี่ชาตรี
อาราบิก้า
แอบเห็นด้านหลังเมื่อกี้ลูกค้าลุมซื้อกันเยอะมากนะคะ จะเห็นว่ามีประมาณ 3-4 แบบที่มีแบบ natural มี honey อันนี้มีกี่แบบมีอะไรบ้างคะ
คือในภาษากาแฟเราเรียกมี3 process แต่หลักๆมันก็จะมี wash มี honey มี natural process คือเชอร์รี่กาแฟที่เราได้จากต้นมาเนี่ยมันจะถูกซอยแยกแปรรูป ถ้ามันเริ่มเข้าใจคือเราก็จะดูจากตัวกายภาพเม็ดเชอร์รี่ที่รับเข้ามาก่อน
ค่ะ
ถ้ามันสีแล้วเอาไปหมักแล้วล้างเมือกสะอาดเลยมันน่ะ wash แต่ถ้าเราสีเปลือกเชอร์รี่ทิ้งอย่างเดียวแล้วไปตากทั้งเมือกมันเป็น honey process หรือว่าได้เชอร์รี่มาแล้วตากบนลานเราเลยทั้งเปลือกเชอร์รี่มันก็เป็น natural process สามตัวหลักๆ
แล้ว 3 ตัวนี้มีรสชาติต่างกัน
เอาว่าเรื่องรสกับกลิ่นมันต่างอยู่แล้วถ้าเราบอกว่าเราไม่ต้องจัดการอะไรเลย เราต้องการให้กาแฟเป็นกาแฟแล้วองค์ประกอบที่มันติดตัวมาเป็นไงเงี้ยมันก็โชว์กันอย่างนั้นอยู่แล้วมันต่าง
เมนู signature ที่มาถึงขุนช่างเคี่ยนต้องสั่งก็คือ
กาแฟดริป
กาแฟดริป
ใช่
โอ้ยตอนนี้เราอยู่กันที่ลานตากกาแฟขุนช่างเคี่ยนนี่ไอ้ตรงเนี้ยมันจะกลายไปเป็นกาแฟอะไร
ไอ้พวกนี้มันอย่างชุดตรงนี้เลยมันก็ไปจบเป็น honey แหละแต่ว่าแค่แยกกาแฟให้มันไปตามล็อตว่าเป็น single farm ถ้ามันไปจับมาชิมแล้วโอเคเราก็แยกเป็น single farm single lot ไปเลยหรือถ้ามันก็ใกล้เคียงกันเราก็มารวมเป็นล็อตเดียวกันเนี้ยแต่มันก็จบเป็น honey เหมือนกันหมด
สมมุติว่ากาแฟเม็ดกาแฟที่เราไปทำประเภทแบบกลายเป็นกาแฟ wash เมื่อกี้เนี่ยมันจะรูปแบบยังไงมัน
ที่จริงอย่างนี้ก็ได้ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้
ล้างเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็น wash
ก็อยู่ที่กระบวนการใช่ไหมคะ
มันก็ล้างเมือกออก
อยู่ที่ process เลย
อันนี้ต้องใช้เวลาตากอยู่กี่วันคะ
เอาผิวแห้งเนี่ยอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ให้เอาพร้อมใช้เนี่ยมันจะต้องเก็บเข้าไป aging อีกเป็นเดือน
โอ้แสดงว่ากว่าจะได้กาแฟสักแก้วหนึ่งอะค่ะ ทุกคนมันใช้เวลาใช้กระบวนการใช้ความใส่ใจเยอะมาก
พรุ่งนี้ถ้าอย่างผมเองเลยอะนู่นอะพฤษภานู่นน่ะกาแฟพวกนี้จะได้ใช้ใช่
โอ้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะลองกาแฟสไตล์ขุนช่างเคี่ยนเนี่ยก็ต้องมาลองค้นหาคำตอบที่นี่
ใช่
ถึงเวลาที่รอคอยแล้วค่ะ ทุกคนเราจะต้องมาชิมกาแฟที่ได้รับรางวัลของขุนช่างเคี่ยนนะคะน้องเวฟ
เหมือนที่พี่ชาตรีบอกเมื่อกี้ว่าเป็นกาแฟที่เสิร์ฟเฉพาะที่นี่เราจะมาดูกัน ตัวแรกเป็นชนิดนี้เป็นกาแฟอะไรครับพี่ชาตรี
อันนี้เป็น honey process ปีที่ผ่านมามันได้ที่4
ได้ที่
ใช่ครับเป็น honey process แล้วก็เริ่มใช้ต้นทุนที่นี่คือคัดตุ่มยีสต์มาทดลอง
อ๋อมันต้องหมักด้วยใช่ไหม
ใช่คือกระบวนการเอาน้ำตาลออกอะถ้าเราต้องการให้กาแฟมันมีกลิ่นกับรสก็คือต้องการให้กาแฟมันโชว์ตัวมันกับโชว์ท้องถิ่นแสดงมันต้องเอาสองเรื่องนี้มาบวกกัน
แล้วพี่ชาตรีเนี่ยปลูกกาแฟหรือทำกาแฟมากี่ปีแล้วครับ
ปลูกเนี่ยผมเพิ่งมาปลูกปีสองปีนี่แหละพ่อแม่ปลูกมาก่อน
อ๋อ
ผมมาจับแปรรูปก็คือมาแปรรูปกาแฟ ชิมกาแฟกินกาแฟ แล้วก็ขายชงทำแบรนด์สินค้า ก็คือสุดทางอ่ะคือไอ้ภาพฝันคือแบรนด์ใหญ่เขาอยู่ได้ไงคือเราไปไม่ถึงอ่ะแต่ว่าเราก็จะดูเขาแบบจะเอางั้นแหละมันต้องมีตัวตนสินค้าเพื่อมันดีก็โอเค ไม่ดีก็ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องที่เกิด
แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้เปลี่ยนจากการเป็นเกษตรกรกาแฟอย่างเดียวเนี่ยแล้วมาทำร้านกาแฟด้วยเนี่ยคือยังไง
วันที่เราเป็นแต่ผู้ขายเป็นเกษตรกรเนี่ยไอสิ่งที่เราคิดคือกาแฟ 60 บาททำไมซื้อผมโล100เดียวคั่วแล้วทำไมตั้งโลละพัน 2,000 3,000อย่างเงี้ยรู้สึกมันต้องเรียนรู้อ่ะมันต้องลองทำอ่ะมันต้องลองไปยืนตรงนั้นอ่ะแล้วมองกลับมาว่าเอ้ยที่เราควรจะได้คือตรงไหนเงี้ยคือให้เข้าใจว่าไอ้ที่เราอยู่เราควรจะได้เท่าไหร่ ถ้าเราอยากอยู่ที่เนี่ย มันจะต้องทำให้มี มูลค่าเพิ่มขึ้น
อากาศกำลังดีมากมันเหมาะกับการดื่มกาแฟร้อนๆเนาะ
เห็นด้วยกับพี่ชาตรีที่พูดว่าเราเปลี่ยนจากการกินกาแฟในห้องแอร์เนี่ยอุ๊ยดมดมดมมากินกาแฟแบบแอร์ธรรมชาติอย่างนี้ก็ดีจริง
อันนี้ดม คือที่จริงมันไอเนี้ยหลายคนขึ้นมา
หอมอ่ะ
บนดอยมันดีกว่าเยอะ อากาศมีผล
มันหอมหวาน
ระบบนิเวศ
ๆมันหอมหวาน
มันรู้สึกหวานๆนั่นเลยเป็นสาเหตุว่าถึงเรียกเขาว่า honey หรือเปล่าคะ ก็เหมือน
อันนั้นก็ส่วน
เป็นส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมนอกจาก process ของมันแต่หอมหวานหวาน
ใช่
อยากกินแล้ว
อยากกินเลย
เออ
หิวเลยดูออก คือจะเห็นว่าทุกขั้นตอนเนี่ย พี่ชาตรีจะใส่ความตั้งใจลงไปเยอะมากนะคะ ทุกแก้วเนี่ยมาจาก energy ภายในล้วน
ใช่โอ้
ๆเขาบอกเมื่อกี้เห็นแย่งกัน
เดี๋ยวผม drip
โอเค
ตัว wash ให้
อันนี้เราสามารถทานได้เลยป่ะคะ
ได้เลยครับได้
โอเค อยากกินเต็มที่เลยขอบคุณครับอันนี้ของพี่หอมมากเพราะตอนบดเมื่อกี้หอมแล้วตอนนี้หอม
เชิญค่ะคุณน้องเชิญค่ะ
ปกติกาแฟพวกนี้มันก็เป็นนิสัยอ่ะ คนกินก็จะชอบดมก่อนแล้วก็จิบ
ต้องแบบ ใช่แบบคือเราจะได้แบบเข้าถึงรสชาติมากยิ่งขึ้นนะคะอย่าลืมที่จะทดสอบกลิ่น
กินเข้าไปแล้วด้วย
อันนี้ส่วนคนนี้ไม่ดมนะคะ คนนี้กินเลยค่ะทานเลยค่ะ
ดมแล้วนี่กินเข้าไปแล้วมันยังได้กลิ่นอยู่นะอ่ะลองดูลองดูลองดู ร้อนจริง
มันจะมีรสชาติที่แตกต่างจากร้านกาแฟเขาเรียกว่าเป็นร้านกาแฟแบบทั่วไปตามท้องตลาดเนาะมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่
ใช่
ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงได้รางวัล
สมแล้วที่บอกว่าเสิร์ฟเฉพาะที่นี่ เพราะถ้ากินที่อื่นเนี่ย เราจะได้บรรยากาศอย่างนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ใช่ไหมพี่สองเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวเชียงใหม่มาทั้งวันแล้วค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้ลัดเลาะรอบเชียงใหม่เลย
ถึงเวลาที่เราจะต้องคุยกับคนเชียงใหม่บ้างเด็กเชียงใหม่
วันนี้เป็นใครเด็กเชียงใหม่ที่พี่สองเชิญมาเนี่ยเขาเป็นใครครับผม
เขารอพวกเราอยู่แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องกั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ กั้งนะคะธิติการคำเขียว รองนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
หญิง
มีตำแหน่งคนมีตำแหน่ง
ไม่ธรรมดานะคะ คือวันนี้น้องกั้งอาจจะมาคุยให้พวกเราฟังว่าสถานการณ์ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยซึ่งมีเด็กเยาวชนอยู่เยอะมากเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องกั้งสถานการณ์ตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมคะในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สถานการณ์ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยมีเยอะมาก แต่หนูขอยกมาสักหนึ่งสถานการณ์แล้วกันค่ะเป็นสถานการณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยค่ะบนท้องถนนในมงค่ะ
ได้
ในมหาลัยเราเนี่ยค่ะ มีพื้นที่ที่กว้างมากทำให้ มีทั้งวงเวียน มีทั้งไฟจราจรเนี่ยค่อนข้างเยอะในมอค่ะ แล้วมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคะ เราก็เลยจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า CMU So Safe ขึ้นมาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่รณรงค์เรื่องการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ แล้วก็มีทั้งการตรวจเช็คสภาพรถ เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็มีทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในราคาที่ย่อมเยากับนักศึกษาค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัยบนท้องถนน แล้วก็มีกิจกรรมที่เป็นแจกของรางวัลด้วย ถ้าใครมาร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมวกกันน็อกฟรีด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็ได้รับความสนับสนุนจากสมาคมศิษย์เก่าค่ะ ให้เรามาจัดกิจกรรมนี้ค่ะ
จากกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยครับ ได้รับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างจากนักศึกษาเนี่ย
ก็กิจกรรมที่เราจัดล่าสุดนะคะ ก็ถือว่าได้รับ feedback ที่ดีเลยค่ะ เพราะว่ามีนักศึกษาเนี่ยมาเข้าร่วมจำนวนเยอะเลย แล้วก็มีการ feedback ว่าอยากให้มีกิจกรรมอื่นๆ เข้ามาเสริมด้วย เช่นการทำใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้กิจกรรมเนี้ยจัดในระยะเวลาที่ยาวขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องกั้งคะ ได้ข่าวว่าเรามีกิจกรรมเรื่องของหวยหมวกกันน็อกด้วย
หวยหมวกกันน็อกนะคะ เป็นกิจกรรมที่มหาลัยค่ะ เป็นคนจัดขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะจับคนถูกค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะจับคนผิดถูกต้องไหมคะ
ใช่
เช่นแบบไม่สวมหมวกกันน็อกก็โดนโทษตามกฎหมายไป แต่มหาลัยเราค่ะ จับคนที่ใส่หมวกกันน็อกค่ะ ใครที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยก็จะได้ของรางวัลต่างๆ จากมหาลัยเลย ไม่ว่าจะเป็น gift voucher หรืออาจจะเป็นหมวกกันน็อกหรืออาจจะเป็นของรางวัลต่างๆ ที่มหาลัยจัดขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะออกเหมือนหวยปกติเลยค่ะ ก็คือวันที่ 1 และวันที่ 16 อยากให้นักศึกษาของเราอะค่ะ safe ค่ะ ก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
แต่แอบสงสัยนิดนึงว่าตอนหวยออกมาเนี่ยมันออกมาในรูปแบบไหน ออกมาในรูปแบบของป้ายทะเบียน ออกมาในรูปแบบชื่อหรือออกมาในรูปแบบไหนเอ่ย
ออกมาแบบป้ายทะเบียนค่ะ เพราะว่ามอเราอะค่ะจะติดกล้องที่บริเวณจุดประตูเข้าทุกประตูของมหาลัยค่ะ ซึ่งจะเป็นการจับว่ารถคันไหนเนี่ยเข้าออกเวลาไหนบ้างค่ะ
พี่ได้ทราบมาว่าทางน้องๆเนี่ยได้มีการทำงานร่วมกันกับมหาลัยด้วยใช่ไหมคะ ในการแบบเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลเรื่องของการสำรวจจุดเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะน้องกั้ง
ถูกต้องค่ะมหาลัยเชียงใหม่อะค่ะจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือสภานักศึกษาแล้วก็สโมสรนักศึกษาค่ะ ซึ่งสภาเนี่ยค่ะเขาก็จะมีหน้าที่เป็นคนพิทักษ์สิทธิ์รับเรื่องร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สภาก็จะมีการตรวจเช็คพื้นที่เสี่ยงจุดเสี่ยงต่างๆ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรค่ะ แล้วก็ส่งเรื่องไปยังมหาลัยและมหาลัยก็จะดำเนินการต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นยังว่ามันต้องดูแลกันและกันเนาะคือแบบจะให้อาจารย์มานั่งดูตามถนนอย่างเดียวเนี่ยก็คงไม่ไหว แต่น้องๆ เด็กเยาวชนที่เราใช้รถใช้ถนนอยู่ทุกวันเนี่ยก็มีการใกล้ชิดพื้นที่มากกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะ ถึงจะสามารถช่วยกันลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในพื้นที่มหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ใช่ครับผม
เชียงใหม่ยังมีอีกหลากหลายมิติ หลากหลายมุมมองที่น่าค้นหา เราสองคนพี่น้องจะทำหน้าที่นั้นให้กับรายการ The View Weekly ที่นี่ประเทศไทยใน EP ต่อไปค่ะ